ยุคนี้เนี่ยจะจับอะไรก็กล้าๆกลัวๆฮะว่าจะมีเชื้อโรคติดมือเรามาหรือเปล่านะ ทั้งมือถือ ลูกบิดประตู พวงมาลัยรถ มันจะดีกว่าหรือเปล่าฮะถ้าเรามีผ้าสักผืนที่ทำให้เราหมดกังวลเรื่องพวกนี้ไปเลย Shopee ขอแนะนำเจ้านี่เลยครับ Innovation ใหม่จาก GQ GQ Smart Clean ผ้าไมโครไฟเบอร์ทำความสะอาดพื้นผิว ยับยั้งแบคทีเรีย ด้วยคุณสมบัติถึง 3 ขั้นตอนที่ช่วยช้อนแบคทีเรีย ล็อกแบคทีเรีย และยับยั้งแบคทีเรีย GQ Smart Clean สีแดงสะดุดตาผืนนี้เนี่ยฮะทำมาจากเส้นใยพิเศษ gq fiber ที่ผสม silver ถึง 5% เลยนะครับทำให้ประสิทธิภาพในการทำความสะอาดสูง เส้นใยตัวนี้เนี่ยละเอียดมากฮะเมื่อเทียบกับผ้าทั่วๆไป เรียกได้ว่าละเอียดมากจนไม่ทำให้เกิดรอยทิ้งไว้บนพื้นผิวของเรา ผลทดสอบจากสถาบันชั้นนำของโลกบอกว่าผ้าผืนนี้เนี่ยสามารถยับยั้งแบคทีเรียได้ถึง 99% เลยนะครับ ที่สำคัญคือเช็ดได้ทุกอย่างจะเช็ดอะไรก็ได้ทั้งนั้นฮะเดี๋ยวเรามาทดสอบให้ดูกันครับว่าเจ้า GQ Smart Clean ประสิทธิภาพมันดีแค่ไหน อย่างแรกฮะ เราจะลองใช้เช็ดเลนส์กล้อง มาดูกันว่าจะรอดหรือเปล่า สะอาดหมดจดไม่ทิ้งรอยขนแมวใสกริ้งเลยฮะ หรือว่าจะเป็นแว่นตา ก็เนียบอยู่นะ คราบมันหายเกลี้ยงเลยฮะ จอคอม มือถือ iPad รอยนิ้วมือที่เคยติดอยู่ก็ไม่เหลือทิ้งไว้ หรืออยากจะใช้ทำความสะอาดเครื่องครัวให้สะอาดเงาเหมือนของใหม่ก็ได้เหมือนกันฮะ รอดทุกชิ้นเลย ที่สำคัญ GQ Smart Clean ผืนนี้สามารถซักและนำมาใช้ซ้ำได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งเลยฮะ โอ้โห คุ้มค่ามากๆ ต่อไปนี้เรื่องสิ่งสกปรกแบคทีเรียความมันจะเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องกังวลอีกต่อไปฮะ ถ้าเราเอะใจเมื่อไหร่ว่าสิ่งที่เรากำลังจะหยิบเนี่ยสกปรกเราก็ใช้ผ้าผืนนี้เช็ดก่อนได้เลยครับ อีกส่วนที่คิดว่าออกแบบมาได้ดีมากๆ คือผ้านี้เนี่ยมีห่วง หรือที่เขาเรียกว่า gq strap ไว้สำหรับพับให้เป็นขนาดเล็กพกพาไปได้ทุกสถานการณ์ ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งที่แสดงถึงความใส่ใจในการออกแบบมากๆเลยฮะ ขอปรบมือให้เลย ถึงเวลาที่ Shopee จะมาสรุปความดีงามกันแล้วนะฮะ กับเจ้า GQ Smart Clean ที่ราคาไม่ถึง 100 บาทต่อผืนเท่านั้นเอง เรียกได้ว่าคุ้มมาก สิ่งที่ Shopee ว่าดีนะฮะหนึ่งคือช่วยยับยั้งแบคทีเรียได้ 99% เลย เหมาะกับสถานการณ์ที่เราต้องดูแลเรื่องความสะอาดเป็นพิเศษแบบตอนนี้มากๆเลยฮะ ข้อ 2 คือพกพาง่ายฮะ สามารถที่จะพับใส่กระเป๋ากางเกงไปได้ทุกที่เลย สะดวกต่อการที่เราจะหยิบขึ้นมาใช้งาน และข้อสุดท้ายนะครับ ผ้าผืนนี้เนี่ยสามารถเช็ดได้สะอาดหลายพื้นผิว แบบที่เรารีวิวไปให้ดูแล้วนะฮะ ส่วนข้อสังเกตก็คือ ตัวผ้ามีขนาดเล็ก อาจจะไม่เหมาะกับการใช้งานกับสิ่งของชิ้นใหญ่ๆฮะ และตอนนี้มีให้เลือกเพียงสีเดียวคือสีแดงแบบนี้เท่านั้น ในยุค New Normal แบบนี้ต้องถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ต้องมีติดบ้านติดตัวเอาไว้เลยนะฮะเพื่อให้เรามั่นใจว่าสิ่งที่เราจะหยิบจับอยู่ทุกวันนี้เนี่ยมีเชื้อโรคติดอยู่น้อยที่สุด แต่สิ่งสำคัญคือเราต้องทำความสะอาดผ้าบ่อยๆ จะได้ยิ่งปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ ถ้าใครสนใจเจ้า GQ Smart Clean ตัวนี้ก็สามารถกดซื้อจากลิงก์ของเราได้เลยครับ สำหรับคลิปหน้าเราจะมารีวิวอะไรก็อย่าลืมติดตามชม ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกการรีวิวของ Shopee รีวิวไวเวอร์นะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ